ปะปะดะปะเดปะดะปะปะ
มันต้องแบบอุดิบดาพุทธปฏิบัติบุริบุริ อะไรประมาณนี้
ปะเดปะดะปะปะเดปะเดปะเด ได้ไหมได้ไหมเออยังได้อยู่ได้อยู่ ไหนไหนใครพูด ไหนใครพูด โอเคโอเคโอเค
โลโล
ไม่เป็นไรแต่ถือป้ายคู่อยู่ รักกันรักกันรักกัน รักกัน อะไร โอ้ยจริงๆอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งระหว่างที่คิดเพลงไม่ออกระหว่างที่คิดไม่ออกนะคะเดี๋ยวจะมาบอกข่าวสักหน่อยหนึ่งเป็นข่าวดีนะคะ วันที่สิบพฤศจิกายนนะคะ งานจัดงานวันจัดงานคล้ายวันเกิดค่ะที่วัดปทุมวนารามเวลาหกโมงครึ่ง
อ๋อจัดวันที่สิบเหรอ
ใช่เพราะวันที่สิบห้าตรงกับนางพญางูขาวนะคะก็วันนั้นเนี่ย
อ๋อ
ไปไปสามชู่เอ้ยสามคู่
โอ้ โอ้ทำไมมีคนบอกสามชู่วะ
สามคู่ สามคู่ชูทั้งนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่จบอย่าเพิ่ง
งาน
นะคะทุกคนถ้าใครถ้าใครไปเนี่ยเจอกันหกโมงครึ่งนะคะวัดอยู่แถวพารากอน สยามพารากอน ไฮโซมากนะคะไปยังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พ่อพาไปนะคะเจอกันนะคะก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเห็นทุกคนมากันอย่างคับคั่งเลยที่บ้านเด็กชายบ้านปากเกร็ดนะคะก็อยากจะเห็นภาพบรรยากาศอย่างนั้นอีกนะคะไปเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า
โอเค
อ่ะสำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลย
อืม
มีปุ๋ย
อืมมิมิปิ๋ม
มีปุ๋ย มีปุ๋ย มีมีปุ๋ยที่บ้านนี้เรียก
มิปุ๋ยมิปิ๋ม
ป้าต้อย
ป้าต้อย
นะ
อืม
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ลุงมิ้นด้วย
ลุงมินเออลุงมินด้วย
ลุงมิ้น ลุงมิ้น
ลุงมินเออ
ห่วย
ลุงมินนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ คือรู้รู้ว่าเตรียมการมาตลอดสามเดือนนะคะ
ใช่ หนักมาก
กับงานสองวันดูสิสามเดือนกับงานสองวันให้เราได้มาในวันนี้คือแย่งชิงกับคิวของสปอร์ตสตาร์สองคนมากๆเลย
เออก็เราก็เข้าใจว่า
ซึ่งคิวเยอะมากคิวแห่คิวแห่มโหรีอะไรอย่างงี้
ใช่
<laughs> ที่เขาจ้างไป
อ่า
ขัดขวางที่จะมาปลูกต้นมเหสักนะคะก็วันนี้ได้มาแล้วอืม
ใช่ครับ ดีใจมากนะครับผมก็
ค่ะ <laughs> หัวยัง
คือ รู้ว่ามันหนักมากตลอดสามเดือนนี้
ใช่ต้นมเหสักใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไร
การดิวงาน
อ๋อโอเค
การทำงานอะไรอย่างนี้
โอเค ค่ะ
ก็มีอ่าสามสี่คนนี้นะครับผมที่
ไม่ใช่สามสี่คนนี้มีอีกหลายคนแต่ว่าสามสี่คนนี้คือเป็น
หลัก
เป็นสตาฟหลักอืมแต่เออ
หลักหลักใช่ไหม อ่า มีสตาฟย่อยด้วยสตาฟที่คอยช่วยเหลือ
มีสตาฟ มีอีกในในขาในงานนี้นะคะ
ในงานนี้ ใช่ครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ต้อง ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ทั้งที่พักอาหารการกินนะคะที่นั่งแล้วก็โอ้โหมีกองมีกองทัพอะไรนะรถพาเราขับมาอย่างอลังการงานสร้าง
เออใช่ เชื่อว่าเห็นทุกคนสนุกกันวันนี้ก็น่าจะหายเหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่
หายเหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่
แล้วมีข่าวแล้วมีมีปุ๋ยอยู่ไหนมีปุ๋ย
นี่ปุ๋ย
อ๋อแสงแสงส่องแสงส่อง
ตัวเล็กเกินอ่ะ ตัวเล็กมากอยู่ไหนเนี่ย
มีปุ๋ย
อยู่นั่น
มีปุ๋ยบอกว่าเสร็จแล้วจะออกให้ออกไหม
เออ ไม่ใช่คือจำได้ว่ามิปุ๋ยบอกว่าจะอยู่ดูแลพวกหนูสามปีนี่เพิ่งผ่านมาปีเดียวเองมิปุ๋ยออกไม่ได้ค่ะ
ใช่
บอกว่ายังไม่ให้ออก
บอกไว้ก่อนเลย
ไม่จริง
ใช่ครับ
ไม่ให้ออกเลยสามปีก็ช่าง
เราเพิ่งแนะนำสตาร์ทกันวันนั้นหยกหยก
อืม
อยู่ดีๆจะมาออกได้ไงอ่ะ
ไม่เอาไม่ให้
ไม่ไม่เกิลเลยไม่เกิลเลย
เราจบกี่ปีดี
ฮะ
เราเรียนจบกี่ปี
เรา เราเรียนอีกสักสิบปีดีนะ จะได้อยู่อีกนานๆไงอ่า
ใช่ สี่ปี
สี่ปี
ไม่ ทำงานอย่างนี้ก็ให้อยู่
ก็มั่นไว้ก่อนแล้วทำงานเก็บเงินกัน
ใช่ไหม นั่นไม่ใช่นี่แหละ
อ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค ไม่ใครบอก
ขอขอเสียงการันตีอีกทีได้ไหม
ไหนใครอายุสิบแปดปีบ้าง
ไม่ใช่
ฮะ
จะขอเสียงการันตีว่าไม่ให้มีปุ๋ยออก
อ๋อ
ขอเสียงได้ไหม
เฮ้
อ่า
เฮ้ ไล่ออกอะไรไล่ออกอะไร
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออก พูดให้ชัด ไล่ออกไล่ออกมานะ
มีปุ๋ยครับจะออกไหมครับ
ไม่ออก ไม่ออก
ขอขอเกอเกอฮะ
เอ๊
พูดดีๆนะครับ
อ้าวทิชชู่ทิชชู่
อะไร ไม่ใช่ม็อบไม่ใช่ม็อบ จะบอกว่าจริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาลาทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยด้วยหน้าที่การงานของตัวเองมันเยอะขึ้น แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่ง สูงขึ้น มันก็เลยมีงานเข้ามาเยอะมากแล้ว นับจาก ที่ทำงานมาหนึ่งปีให้กับ บี เอ็น เจออะไรเยอะมาก ต้องบอกว่า เจออะไรเยอะจริงๆเป็นเกราะให้น้องมาตลอด มีความรู้สึกว่า มันไม่ไหว แต่ก็ สงสารทีมงาน ด้วยความที่ถ้าตัวเองออกทีมงานทั้งหมดออก เพราะว่าเราคิดว่าเรา มาด้วยกันเราก็จะไปด้วยกัน แต่ณถึงวันนี้ เด็กสองคน ขอไม่ให้ออก ขอไม่ทำต่อ ก็ ก็รับปากว่าจะทำต่อค่ะ
เอ้ยดีใจ
ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเลย ขอบคุณแม่แม่ บี เอ็น มากๆทุกๆครั้งที่ท้อทุกครั้งที่เหนื่อยทุกๆครั้งที่โดนอะไรเยอะมาก แต่เมื่อเจอแม่แม่ บี เอ็น ทุกครั้งจะได้รับกอดที่อบอุ่นทุกครั้ง ได้รับกำลังใจ จากทุกๆคนจริงๆถึงแม้ว่านานๆจะได้เจอกันทีนะคะ ก็ อยากบอกว่ารักทุกคน มากๆค่ะ รักเด็กสองคนมากๆถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มีลูกแต่รักเขาเหมือนลูกจริงๆเราก็อยากให้ทุกคน รักน้องสองคนเหมือนอย่างที่ปุ๋ยรัก จะบอกว่า ทีมงานเราเหนื่อยมากกับงานนี้ เราเตรียมงานมา ได้นอนไม่เคยต่ำกว่าตีหนึ่งเลยระยะตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา เรามาเซอร์เวย์ที่นี่หลายหนมาก อยากทำให้ดีที่สุดอยากให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ดีที่สุด กลับไป ถ้ามีอะไรที่ ขาดตกบกพร่องหรือว่าทำให้ไม่พอใจก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะมัน ทำได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าต่างคนต่างมีงานประจำที่จะต้องทำแล้วก็ เราก็สามารถที่จะ ทำได้ อย่างนี้แค่นี้ก็คิดว่าตัวเองภูมิใจมากแล้วที่ทำให้เด็กสองคนนี้ ต่อไปทุกคนจะภูมิใจกว่านี้อีก ถ้าทีมงานยังอยู่กันครบ วันนี้ตัวเองได้ข่าวมาว่าจะมีน้องสองคนลาออก ถ้าทีมงาน ไม่ครบ เราก็จะไม่อยู่ ว่ายังไงกับกิ่ง เรียม
เอาแล้ว ปรบมือให้ทีมงานหน่อยได้ไหมครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เอาเอาใครใครออกมา
ตกลงอยู่นะ
เออใครออกอีกมาพูดมา อ่าปรบมือ อ้าวพี่เปิ้ลจะออกเหรอ
อยากบอกเอ่อขอบคุณ
อยากอยู่
คนสำคัญสองท่านนะคะ คือป้าต้อยกับลุงมิ้น ขอบพระคุณโอกาสดีๆที่ให้ทีมงานสตาฟ บี เอ็น ได้รับได้ทำ ขอบพระคุณในความไว้วางใจที่ป้าต้อยลุงมิ้นให้กับเรานะคะ ก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ ในฐานะตัวแทนทีมสตาฟก็กราบขออภัยลุงต้อยเอ่อลุงมิ้นกับป้าต้อยไว้ด้วยนะคะ เห็นป้ายไฟสวยๆวันนี้ ขอบพระคุณแม่แม่ บี เอ็น ที่สมทบทุน ให้เราทำป้ายไฟชุดใหม่ นะคะ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่เสร็จมีอีกประมาณเจ็ดสิบป้าย ที่เราได้ทำขึ้นมา ต้องขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนเรามาจริงๆนะคะเพราะว่าป้ายหนึ่งเนี่ยเกือบพัน เพราะฉะนั้นแล้วมันเยอะมากจำนวนเงินเยอะมาก แล้วก็หวังว่าเราคงจะได้เห็นทะเล บี เอ็น อย่างนี้ไปอีกนานๆ นะคะ อย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้ซื้อบัตรยี่สิบสองธันวา ขายของนะคะ ช่วยอุดหนุนน้องๆด้วย เราอยากเห็นความรักของ บี เอ็น ที่มีให้กับน้องสองคนเหมือนเดิมอยากเห็นทะเล บี เอ็น อย่างที่เราเคยสร้างกันมา ถึงแม้ป้ายไฟมันจะหลกหายไปบ้าง แต่เราก็จะพยายามสร้างมันขึ้นมาใหม่ ให้มันเป็นทะเลที่มันใหญ่เหมือนมหาสมุทรให้ได้ค่ะ
เย้ ตอนนี้มีจองฮะแต่เหลือโอนใช่ไหม เย้ วันนี้เป็นวันดีถือว่าอยู่กันครบ
สบายใจจัง
เอ๊ะ
ไม่มีใครออกแล้ว โอนตังค์ด้วยนะคะ ยี่สิบสองธันวาไม่จะบอก
โอเค
ไม่จะบอกว่าครั้งที่แล้วบ่นกันเยอะจังเลยสถานที่ไม่พอ
ใช่
อะไรพี่เลียม พี่เลียมจะออกเหรอ ไม่ต้องฮัลโหล
พี่เลีย
อยู่เขาบอกแล้วถ้าอยู่กันครบถ้าไม่มีใครออกก็ไม่มีใครออก ถ้าอยู่ครบก็อยู่ครบ
ใช่
ถ้าไปก็ไม่ให้ไป ไม่มีทางเลือก <laughs> อยู่อย่างนี้อยู่ไงอยู่งั้นค่ะ
น่าเชื่อเชื่อมั่นในตัวพี่เลียมอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรอ่า
ใช่ อ่ะ กดดันเบาๆยังพูดไม่จบเลย
โอเคโอเค อ่าไม่จบอีกเหรอ
วันที่ใครจะกลับอ่ะอ๋อเหรอคะโอ้ต้องไปแล้วใช่ไหมคะ
โอเค โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์
อ้าว สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์วันนี้
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
สร้างความสนุกสุดฮาให้กับพวกเราอย่างมากเลยค่ะขอบคุณนะคะกับทีมงานของอาจารย์ด้วยค่ะอาจารย์เก่งจริงนะพูดเก่งจริงเลยยังยังไม่จบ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 นะคะทุกคนจะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยทุกคนอ่าบอกว่าสถานที่ไม่พอใช่ไหมเลยจัดสองครั้งเราก็อยากให้มันครั้งอยากให้มันใหญ่แล้วจัดครั้งเดียวไปเลยครั้งนี้เนี่ยทางบริษัทเราก็เลยแบบจัดอลังการงานสร้างไปเลยจริงๆสองพันที่ค่ะแต่ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะได้เท่าไหร่แล้ว
พันห้าจองนะพันห้าจองพันห้า
แล้วโอนเท่าไหร่อ่ะโอนห้าสิบ
โอน โอนโอนเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
ยังยัง ใช่คือมาหุยพันกว่าก็เยอะนะ
โอ้ยเยอะ
จำได้ไหมตอน Impact อ่ะโหยบอกเลย Impact กี่คนนะ
อ่า
Impact กี่คนนะคะกี่ร้อย
ร้อยล้าน
ฮะพันเนาะเท่าไหร่อะอยากรู้ว่าเยอะมากอ่ะโหย
โห
ใจเห็นแล้วแบบภาษาอีสานนะเยี่ยวหยอบเลยเห็นแล้วเยี่ยวหยอบเลยอะบอกเลยว่าเยอะมาก
เยี่ยวหยอด
ร้องเพลงเกือบไม่ได้จะบอก
บ้านเราเยี่ยวเล็ดนะนะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละคล้ายๆกันเยอะมากครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้เห็น
อ่าครับ
ภาพบรรยากาศนั้นอีกนะคะพวกเราตั้งใจจะบอกว่าพวกเราอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาซ้อมเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกไปสปอร์ซาร์คิวแน่นิดนึงต้องซ้อมละครเวทีนู่นนี่นั่นด้วยนะคะแต่จะพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ในวันที่ยี่สิบสองไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะคะภาพบรรยากาศครั้งที่ปีที่แล้วประทับใจยังไงปีนี้ประทับใจมากกว่านั้นค่ะ
อ่า
บอกเลยโอเคนะ
โอเคได้เวลาแล้วล่ะ
<laughs> ได้เวลาอะไรหรอ
สมควรแก่การนอน
อ๋อเคยจะนอนแล้วเหรออะไรจะ
พรุ่งนี้เราตื่นเช้า
เออใช่ต้องไปต้องไปปลูก
พรุ่งนี้ตื่น
หกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งนี้ต้องเสร็จ
ต้องเสร็จได้ตื่นตีสี่ครึ่งเขียนคิ้วก่อนข้างละครึ่งชั่วโมง
คิ้วคิ้วครึ่งชั่วโมง
อืม
เขียนอะไรครึ่งชั่วโมง
จ๋าโอเค
อ่าครับผมก่อนจะลากันนะครับมีแจกเสื้อ
มีพิธี ค่ะส่งให้มิทุกคน